บทที่เจ็ดสิบสอง เมื่อนางซูได้ยินการสนทนาระหว่างพี่น้องทั้งสอง สายตาของเธอก็จ้องไปที่หนานกงหลินอย่างรวดเร็ว เธอเม้มริมฝีปากเป็นเส้นตรงและไม่พูดอะไร แต่รัศมีที่สงบแต่ทรงพลังของเธอก็ถูกปลดปล่อยออกมาอย่างเต็มที่ หนานกงหลินตกใจมากจนส่ายหัว แล้วพูดอย่างเร่งรีบ นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันหมายถึง แต่เธอก็บ่นอยู่ในใจ แม้ว่าเธอจะมั่นใจมากว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับแม่ฮวงของเธอ เธอสามารถยืนเฉยและดูความสนุกสนานได้ ทำไมเธอถึงอยากอวดคำพูดสั้นๆและสร้างปัญหาให้ตัวเอง ในเวลาเดียวกันเธอก็ไม่แน่ใจเล็กน้อย ถ้าหนานกงเย่ไม่สงสัยใคร ทำไมเธอถึงต้องสอบสวนเรื่องนี้ ห้องเงียบไปชั่วขณะหนึ่ง จนกระทั่งซิงอยู่กลับมาพร้อมกับชุดเสื้อขนาดกลางและเศษผ้า ตามมาด้วยอี้เหมยพร้อมผ้าขาวผืนหนึ่ง และท้ายสุดป้าหญิงก็เข้ามา และไม่ได้นำผ้ามาด้วย สีหน้าเธอไม่ดีอย่างเห็นได้ชัด ทันใดนั้นใบหน้าของนางเจ้าก็มืดลง และเธอก็มีลางสังหรณ์ที่เป็นลางไม่ดีอยู่ในใจ แต่หนานกงหลินแสดงสีหน้ายินดี ดูเหมือนว่ามีเรื่องสนุกระหว่างบ้านลูกชายคนโตและลูกชายคนที่สองแน่แล้ว ป้าหญิงพึมพำแล้วพูดว่า นายหญิง คุณหนูใหญ่ หนานกงเฉิงพูดอย่างเด็ดขาด ป้าหญิงมีอะไรจะพูดก็พูดมาเถอะ คุณย่าจะเป็นคนตัดสินใจ และเธอจะไม่กล่าวหาเราผิดๆนางเจ้าพยักหน้าให้พี่เลี้ยงหญิง และพี่เลี้ยงหญิงก็พูดด้วยความยากลำบาก นายหญิงผู้เฒ่า ผ้าทรงเจียงชิ้นนั้นที่เป็นของนายหญิง เธอเหลือบมองไปที่หนานกงเฉิงอย่างลังเล ที่มอบให้คุณหนูใหญ่หายไปแล้ว เมื่อทุกคนได้ยินสิ่งนี้ สายตาของพวกเขาก็จ้องมองไปที่หนานกงเฉิงทันที ที่ป้าหญิงพูดจบประโยค หนานกงเฉิงก็ตกตะลึงด้วยสีหน้าไม่เชื่อ แผลของหนานกงหลินหายดีและเธอก็ลืมความผิดเมื่อกี้ และโพล่งออกมาโดยไม่คิดว่า เป็นไปได้ยังไง เป็นพี่หญิงใหญ่เองหรือ ดวงตาของนางเจ้าจับจ้องไปที่หนานกงหลินราวกับน้ำแข็งในฤดูหนาว หนานกงหลินอดไม่ได้ที่จะตัวสั่น โดยคิดว่าป้าสะใภ้คนโตของเธอเป็นนายหญิงของบ้านใหญ่ และการที่ทำให้เธอขุ่นเคืองย่อมส่งผลเสียมากกว่าผลดีอย่างแน่นอน เธอจึงเปลี่ยนคำพูดอย่างรวดเร็ว เป็นไปไม่ได้ที่พี่หญิงใหญ่จะทำแบบนั้น ถ้าพี่หญิงใหญ่ไม่ได้ทำ แล้วผ้าของพี่หญิงใหญ่อยู่ที่ไหน เสียงของหนานกงหยานถามขึ้นอย่างสงสัย นางเจ้ามองอย่างเย็นชา ลูกสาวของเธอจะทำแบบนั้นได้ยังไง เธอไม่ยอมให้ใครสาดน้ำสกปรกใส่ลูกสาวของเธอหรอก อาเฉิงลองคิดดู คุณเก็บมันไว้ที่ไหนสักแห่งหรือมอบให้ใครสักคนหรือไม่ ขณะที่เธอพูด สายตาของนางเจ้าก็จ้องมองไปที่หนานกงหยาน ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความหมาย ร่างกายของหนานกงหยานสั่น ปลายนิ้วของเธอเปลี่ยนเป็นซีดขาวเล็กน้อยขณะบิดผ้าเช็ดหน้าในมือ และเธอไม่กล้าพูดอะไรอีก หนานกงเฉิงก้าวไปข้างหน้าสองก้าว กระโปรงสีอ่อนของเธอลากส่วนโค้งอันสง่างามลงบนพื้น เธอพูดอย่างใจเย็น ท่านย่าหลานสาวได้รับผ้าเนื้อดีทรงเจียงจริง แต่หลานไม่ได้สั่งให้ใครทำอะไรแบบนี้ อาเย่คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ดวงตาของนางซูไม่ได้แสดงอารมณ์ใดๆ และมองไปที่หนานกงเย่ หลานสาวเชื่อใจพี่หญิงใหญ่ หนานกงเย่พูดด้วยน้ำเสียงเชิงบวก หลานสาวคิดว่าต้องมีคนมาขโมย และอยากจะใส่ร้ายป้ายสีความผิด บางทีอาจมีคนต้องการทำให้บ้านทั้งสองของเราไม่ลงรอยกัน คำตอบของหนานกงเย่เป็นที่น่าพอใจของนางซูมาก ไม่ว่าเธอจะพยายามแก้ตัวให้หนานกงเฉิงมากแค่ไหน ก็ไม่มีอะไรน่าเชื่อถือไปกว่าคำพูดของหนานกงเย่ซึ่งเป็นผู้เสียหาย แต่ในช่วงครึ่งหลังของคำพูดของหนานกงเย่ทำให้เธอคิดอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น ถ้าบ้านของพี่คนโตกับพี่คนที่สองทะเลาะกันเรื่องนี้ เป็นใครที่จะได้ประโยชน์ สายตาของนางซูอดไม่ได้ที่จะสบตากับหนานกงหลิน และเธอก็อดไม่ได้ที่จะสงสัยว่าบ้านที่สามจะเป็นผู้รับผิดชอบหรือไม่ คำพูดของหนานกงเย่ทำให้นางเจ้ารู้สึกโล่งใจ แต่เธอก็ไม่ได้โล่งใจไปเสียทั้งหมด ความจริงที่ว่าหนานกงซินหวาดกลัวจนเสียสตินั้นไม่เกี่ยวอะไรกับเธอ และเธอไม่ต้องการมีส่วนร่วมในธุรกรรมที่ไม่เห็นคุณค่านี้ แต่ตอนนี้สายเกินไปที่จะปล่อยวาง ดังนั้นเราจะไม่ตรวจสอบไม่ได้ หากไม่พบผู้รับโทษที่แกล้งทำเป็นผี อาเฉิงของเธอจะถูกสงสัย เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ ดวงตาของนางเจ้าก็ค่อยๆเฉียบคม เมื่อเธอเพิ่งได้ยินว่าผ้ามัสลินทรงเจียงของลูกสาวเธอหายไป เธอก็สับสนอยู่ครู่หนึ่ง ปฏิกิริยาแรกในใจของเธอก็คือ จะพาลูกสาวออกจากเรื่องนี้ได้อย่างไร แม้ว่าเธอจะเชื่อในใจว่าลูกสาวของเธอจะไม่มีวันทำเช่นนี้ก็ตาม แต่เธอรู้ดีเกี่ยวกับกิจการภายในบ้าน ไม่สามารถสอบสวนทุกอย่างได้ชัดเจน แต่ตอนนี้เรื่องนี้ไม่เพียงแต่ต้องได้รับการตรวจสอบเท่านั้น แต่ยังต้องสอบสวนอย่างละเอียดด้วย เธอต้องไม่ปล่อยให้อาเฉิงลูกสาวของเธอถูกวิพากษ์วิจารณ์ ท่านแม่ ดวงตาของนางเจ้าเปลี่ยนเป็นสีแดง อย่างที่อาเย่พูดเมื่อกี้ เป็นไปไม่ได้ที่อาเฉิงจะทำสิ่งนั้น ท่านแม่โปรดสอบสวนเรื่องนี้อย่างละเอียด เพื่อคืนความบริสุทธิ์ให้อาเฉิง ป้าหญิง ทุกคนอยู่ในลานบ้านของคุณหนูใหญ่ ให้สอบสวนอย่างละเอียดทุกคน ใบหน้าของนางซูปกคลุมไปด้วยน้ำค้างแข็ง และดวงตาของเธอก็เต็มไปด้วยความเย็นชา เธอมีความคิดอีกอย่างหนึ่งในขณะนี้ หากจุดประสงค์ของบุคคลที่อยู่เบื้องหลัง คือการทำให้บ้านหลังใหญ่และบ้านหลังที่สองขัดแย้งกัน พวกเขาก็ต้องถูกสอบสวน ป้าหญิงโค้งคำนับแล้วตอบว่า บ่าวน้อมรับคำสั่ง ดวงตาของนางซูเย็นชาราวกับมีดที่อันตรายถึงชีวิต และเธอเสริมว่า ลานบ้านของคุณหนูใหญ่มีขโมยและสาวใช้คนไหนไม่อยู่ในตำแหน่งที่ควรอยู่ลานบ้านบ้าง ให้สอบสวนทุกคนถึงตำแหน่งที่อยู่ในคืนนั้น ค้นห้องของพวกเขา ป้าหวางร่วมทำสิ่งนี้ด้วย ค่ะ พี่เลี้ยงทั้งสองรับคำสั่ง หลังจากได้ยินสิ่งนี้นางเจ้าก็รู้สึกโล่งใจ ประการแรกคำพูดของหนานกงเย่มาก่อน และตอนนี้นางซูยืนยันว่าลานบ้านของหนานกงเฉิงมีขโมย มาดูกันว่าใครจะกล้าลากลูกสาวของเธอมาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้อีก หนานกงเย่นั่งเงียบๆบนเก้าอี้ เพื่อรอให้สถานการณ์พัฒนาต่อไป ทุกคนในห้องตะวันออกกลั้นหายใจ และไม่มีใครกล้าพูดอะไรอีก ไม่รู้ว่ารอนานแค่ไหน แต่ป้าหวางรีบกลับมาพร้อมสัมภาระ ตามมาด้วยข้างหลังเธอมีผู้หญิงสามคน หรืออีกในหนึ่งมีผู้หญิงตัวใหญ่สองคนลากผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามา และผลักเธอให้คุกเข่าอย่างแรง นายหญิงผู้เฒ่าบ่าวพบสิ่งนี้จากบ้านนางหัว ป้าหวางพูดและยื่นบางสิ่งให้ดู ทุกคนมองใกล้ๆมากขึ้น แต่มันเป็นเพียงเศษผ้าสีขาว นางเจ้าตอบสนองทันที และดวงตาของเธอก็เหมือนกับมีดคมๆ พุ่งไปที่นางหัวที่กำลังคุกเข่าอยู่ในห้องโถง นางหัวตัวสั่นด้วยความตื่นตระหนก ทันใดนั้นเธอก็ทรุดตัวลงกับพื้นและอ้อนวอนขอความเมตตาครั้งแล้วครั้งเล่า นายหญิงผู้เฒ่าโปรดยกโทษให้บ่าวด้วยบ่าวสมควรตาย บ่าวขโมยของจากคุณหนูใหญ่ไป ฉันจะไม่กล้าทำอีกเด็ดขาด ไม่กล้าทำมันอีกแล้ว เธอก้มหน้าผากของเธอกระแทกพื้นอย่างแรงครั้งแล้วครั้งเล่า และหน้าผากของเธอก็เปลี่ยนเป็นสีม่วงทันที เมื่อนางเจ้าได้ยินว่านางหัวยอมรับว่าขโมยผ้าทรงเจียงของหนานกงเฉิง ความโกรธของนางก็ระเบิดออกมาราวกับคลื่นยักษ์ หน้าอกของนางพองโตด้วยความโกรธ นางชี้ไปที่นางหัวและสาปแช่ง ทาสชั้นต่ำบังอาจขโมยผ้าไป แล้วเธอกล้าที่จะทำร้ายเจ้านายของเธออีก หลังจากที่ขโมยข้าวของของเจ้านายไป เธอช่างน่ารังเกียจจริงๆหญิงชราเริ่มร้องออกมาโดยไม่ยอมแพ้ว่า ฉันขโมยอะไรบางอย่างไปก็จริง แต่ฉันไม่ได้เป็นคนทำร้ายให้เกิดความหายนะสำหรับเจ้านาย มันช่างไม่ยุติธรรมกับบ่าวคนนี้ บทที่เจ็ดสิบสาม บ่าวผู้กล้าหาญ ช่างกล้าร้องออกมาว่าเป็นความไม่ยุติธรรม เมื่อคืนไม่ใช่คุณที่แกล้งเป็นผีและทำให้อาซินตกใจหรือ ถ้าไม่ห่วงว่าจะเสียกิริยา เธอคงจะอยากจะรีบเข้าไปเตะทาสชั่วร้ายคนนี้จริงๆใช่ใช่เป็นบ่าวเองที่ทำให้คุณชายรองตกใจเมื่อคืนนี้ ฉันมีความผิด แต่ฉันไม่ได้ตั้งใจ แม้ว่านางหัวจะสารภาพ แต่เธอก็ยังคงต่อสู้อย่างสิ้นหวัง และพูดว่า บ่าวไม่เคยคิดจะโยนความผิดให้คุณหนูใหญ่ ไม่คิดว่าของที่ขโมยมาจะเป็นของมีค่าขนาดนี้ เมื่อเธอพูดแบบนั้นเธอก็เริ่มก้มหัวอีกครั้ง ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆหลังจากนั้นเธอก็แทบจะกรีดร้องออกมา นางเจ้าเกือบจะร้องด้วยความโกรธ คุณเป็นทาสที่ขโมยบางสิ่งบางอย่าง และคุณกล้าที่จะตำหนิว่ามันมีค่าเกินไปคุณกล้าดียังไงถึงบอกว่าไม่ได้ตั้งใจ หนานกงเย่พูดอย่างครุ่นคิด เอาล่ะนางหัว เดิมทีคุณต้องการขโมยก็แค่ผ้าทั่วไปที่ใช้ในบ้าน แต่คุณขโมยของผิดเพราะคุณไม่รู้จักของ และกลายเป็นว่าคุณเปิดโปงตัวเองแทน ขณะที่เธอพูดเช่นนั้น เธอเหลือบมองเศษที่เหลือของผ้า ไม่เช่นนั้นก็ไม่มีหลักฐานเหลืออยู่ นางหัวคุกเข่าลงบนพื้นด้วยความกลัวและร้องขอความเมตตา ใช่แล้วฉันมีความผิด แต่ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้คุณชายรองตกใจจริงๆหนานกงเย่ก้าวไปข้างหน้าและพูดกับนางสู่ว่า ท่านย่าในเมื่อเธอสารภาพความผิดแล้ว เรามาปฏิบัติตามกฎของบ้านกันเถอะ ใบหน้าของนางหัวซีดลง เมื่อได้ยินดังนั้นเธอก็ทรุดตัวลงบนพื้น ราวกับว่ากำลังของเธอหมดลง เธอไม่เคยคาดหวังว่าคุณหนูสามจะมีปฏิกิริยาเช่นนี้ คุณหนูสามไม่ได้ถามว่าทำไมเธอถึงสวมหน้ากากผีและเสื้อผ้าสีขาว แต่ขอให้นางซูลงโทษเธอโดยตรง โดยไม่ถามว่ามีใครอยู่ข้างหลังเธอด้วยซ้ำ นางซูก็ประหลาดใจเล็กน้อยเช่นกัน อาเย่ คุณไม่อยากถามคำถามต่อไปอีกแล้วเหรอ ถูกต้อง นางเจ้าพูดอย่างขมขื่น ทำไมคุณไม่ถามว่าใครเป็นคนยุยง ไม่มีใครยุยงฉันฉันทำเอง นางหัวส่ายหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ป้าสะใภ้ นางหัวเดิมทีเป็นคนรับใช้ของท่านย่า ต่อมาท่านย่ามอบหมายให้ทำงานที่ลานบ้านของพี่หญิงใหญ่ เธอค่อนข้างมีอิทธิพลในบ้าน ถ้ามีคนที่สามารถสั่งให้เธอทำสิ่งนี้ได้ สำหรับการขโมยหรือทำร้ายน้องชายของฉัน แสดงว่าต้องมีอะไรบางอย่างอยู่ในมือของผู้บงการ มันอาจไม่ง่ายเลยที่จะให้เธอสารภาพ หนานกงเย่วิเคราะห์อย่างมีเหตุผล ใบหน้าของนางซูมืดมนราวกับเจอหายนะ และการกระทำของนางหัวทำให้เธอเสียหน้า นางหัวก้มศีรษะลง ร่องรอยของความกลัวแวบขึ้นมาในดวงตาของเธอและคิดว่า คุณหนูสามจะรู้ได้อย่างไร แค่เดาเท่านั้นหรือ ความโกรธในใจของนางเจ้าไม่สามารถสงบลงได้ และเธอก็พูดอย่างขมขื่น ถ้าอย่างนั้นฉันจะทุบตีเธอให้ตาย ฉันไม่เชื่อว่าเธอจะไม่ยอมรับมัน แม้ว่านางหัวจะปฏิเสธว่าไม่ได้ถูกคนอื่นยุยง แต่นางเจ้าไม่เชื่อ เธอแค่อยากทราบผลลัพธ์ ใบหน้าของนางหัวซีเซียว ความกลัวพันรอบแขนขาของเธอราวกับเถาวัลย์ทำให้เธอไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ในความเป็นจริง ทันทีที่เธอถูกค้นพบ เธอรู้อยู่ในใจว่าแม้ว่าเธอจะไม่ตาย แต่ชั้นผิวหนังของเธอก็จะลอกออก อย่างไรก็ตาม ในสถานการณ์ปัจจุบัน ดูเหมือนว่าเธอจะไม่รอดชีวิต แต่เมื่อเธอคิดถึงความตาย นางหัวก็รู้สึกไม่เต็มใจที่จะเป็นเช่นนั้น เธอไม่เต็มใจที่จะทำเช่นนั้นจริงๆ เธอไม่อยากตาย เธอไม่อยากตายจริงๆ เธอมองไปที่ซูชิงผิงเพื่อขอความช่วยเหลือ และขยับริมฝีปากของเธอ ซูชิงผิงบิดผ้าเช็ดหน้าในมือของเธอ และโกรธนางหัวมาก ผู้หญิงคนนี้ทำงานได้ไม่ดีจริงๆ เธอทำผิดพลาดครั้งใหญ่ และเก็บหลักฐานไว้จนถึงตอนนี้ เธอกำลังมองหาความตายจริงๆ แต่ถ้าฉันไม่ช่วยและผู้แสดงความเมตตาสักสองสามคำ ถ้าผู้หญิงเลวคนนี้ก่อเรื่อง ไม่ว่ายังไงก็ตาม ฉันก็จะเป็นคนที่โชคร้าย ท่านป้าบ่าวชราคนนี้เอาแต่พูดว่าไม่มีใครยุยงเธอ แล้วทำไมเธอถึงทำแบบนี้โดยไม่มีเหตุผลล่ะ ซูชิงผิงดูสับสน แล้วเธอก็พูดกับหญิงชราอย่างใจดีว่า นางหัวเอาหน้า บอกความจริงมา บางทีป้าของฉันอาจจะให้รับโทษเบาๆ และบางทีเธออาจไว้ชีวิตเธอก็ได้ แววตาแห่งความหวังฉายแวววาวในดวงตาของนางหัว ฉันมาที่นี่เพื่อเขา ฉันมาที่นี่เพื่อเขา เธอร้องไห้และพูดว่า ฉันกำลังคิดถึงช้างหมิงหลานชายของฉัน และฉันรู้สึกทนไม่ได้ชั่ววูบ ดังนั้นฉันจึงมีเจตนาไม่ดีและต้องการทำให้คุณชายรองตกใจ เพื่อคลายความโกรธ แต่บ่าวขอโทษจริงๆ ไม่คิดว่าจะทำให้คุณชายรองตกใจจนเสียสติ ซูชิงผิงถามด้วยความประหลาดใจ คุณมีหลานชายหรือ แต่เกิดอะไรขึ้นสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับอาซินหรือเปล่า คุณชายรองตกจากโขดหินฉางหมิงของฉันก็ตกลงมาตายเช่นกัน นางหัวดูเศร้าและน้ำตาไหล นั่นสินะ ซูชิงผิงแสดงความเห็นอกเห็นใจบนใบหน้าของเธอ และพูดกับนางซูอย่างมีชั้นเชิงว่า ท่านป้าแม้ว่าสิ่งที่นางหัวทำจะน่ารังเกียจจริงๆแต่เธอก็น่าสงสาร โปรดไว้ชีวิตเธอ จะทำเช่นนั้นได้ยังไง นางเจ้าเป็นคนแรกที่กระโดดออกมาและคัดค้าน ศักดิ์ศรีตามปกติของเธอไม่สามารถรักษาไว้ได้อีกต่อไป คนรับใช้ราคาถูกคนนี้ขโมยของบางอย่างจากอาเฉิง และพยายามใส่ร้ายอาเฉิง นี่เป็นความจริง พี่สะใภ้ฉันไม่คิดว่าผู้หญิงคนนี้มีเจตนาที่จะใส่ร้ายน้องสาวเฉิง ซูชิงผิงพูดเบาๆ ไม่เช่นนั้นเธอก็จะไม่มีเศษผ้าถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง และกลายเป็นหลักฐาน สิ่งที่พี่สาวผิงพูดดูเหมือนจะสมเหตุสมผลมาก หนานกงเย่กล่าวอย่างจงใจ แต่พี่สาวผิงรับประกันได้ไหมว่าเมื่อเรารู้แล้ว ว่ามันเป็นผ้าชั้นดีของทรงเจียงของพี่หญิงใหญ่ที่หายไป ทุกคนตั้งคำถามกับเธอว่า บ่าวคนนี้จะลุกขึ้นมาชี้แจงให้เธอทันทีหรือไม่ เธอถามอย่างเย็นชา ว่าทำไมผ้าถึงหายไป ดวงตาสีเข้มของเธอจ้องมองไปที่ซูชิงผิงอยู่ครู่หนึ่ง ยิ่งกว่านั้นเรื่องเกิดขึ้นมาหลายปีแล้ว นางหัวกลับไม่ทำอะไรเลย แต่ทำไมคราวนี้เธอถึงสงบสติอารมณ์ไม่ได้ เป็นไปได้ไหมว่าเธอถูกใครบางคนยุยง ฉัน ซูชิงผิงตกใจมาก และมีเพียงเธอเท่านั้นที่รู้สึกถึงแรงกดดันที่มองไม่เห็นลงมาบนหัวของเธอ แน่นอนว่าเธอรับประกันไม่ได้ แล้วทำไมเธอต้องรับประกันด้วย เธอไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้อง นางหัวคุณบอกไม่ได้ตั้งใจทำ หนานกงเย่พูดเบาๆ เหตุผลที่พี่ชายของฉันไปเล่นที่โขดหินในตอนนั้น ก็เพราะฉางหมิงหลานชายของคุณใช่ไหม และริมฝีปากของเธอสั่นเทา เธอพูดไม่ออกและทำได้เพียงมองดูซูชิงผิงอีกครั้งอย่างคาดหวัง ซูชิงผิงกัดฟันและพูดด้วยความอับอาย ปรากฏว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในตอนนั้น เป็นเพราะฉันไม่เข้าใจเหตุผล และขอความช่วยเหลืออย่างไม่ถูกต้อง จากนั้นเธอก็พูดพร้อมกับถอนหายใจบนใบหน้าของเธอ เหตุผลที่หลานชายฉางหมิงเสียชีวิต และเขาทำสิ่งผิดๆแบบนี้ เขาดูทั้งน่ารังเกียจและน่าสงสารจริงๆ เมื่อเธอพูดในภายหลัง น้ำเสียงของเธอแสดงความเห็นอกเห็นใจ พูดถึงเรื่องนี้แล้วเขาเป็นคนน่าสงสารจริงๆบทที่เจ็ดสิบสี่ พี่สาวผิงใจดีและใส่ใจความสัมพันธ์เก่าๆกับนางหัว มันเป็นแค่ความผิดพลาด คุณไม่สามารถลบสิ่งที่เธอทำเพียงเพราะคุณเห็นเธอชราและน่าสงสาร เมื่อมองดูใบหน้าของเธอ จริงๆแล้วฉันเชื่อไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังนี้คือซูชิงผิง แม้ว่าเธออยากจะทุบผู้หญิงคนนี้เป็นชิ้นๆ แต่เธอก็ยังคงสงบนิ่งอยู่ภายนอก นางเจ้ายังพูดด้วยความโกรธ ทาสอย่างนางหัวควรถูกฆ่า ขณะที่เธอพูดนั้นเธอมองดูซูชิงผิงด้วยท่าทางที่น่ากลัว และเธอก็เริ่มสงสัยในใจ ซูชิงผิงผู้นี้คอยช่วยเหลือนางหัว เธอเกี่ยวข้องอะไรด้วยไหม ซูชิงผิงกลัวนางเจ้ามากจนไม่กล้าพูดแบบสบายๆอีกต่อไป ดวงตาของนางซูราวกับลูกศรอาบยาพิษที่ยิงไปที่นางหัว และเธอก็พูดอย่างเย็นชา พานางหัวลงไปบยเธอสามสิบครั้ง และขายเธอออกจากบ้าน ถ้าเธอไม่ยอมบอก เสียงของนางซูเย็นชาราวกับลมหนาว ร่างกายของนางหัวเย็นเฉียบ ราวกับว่าเธอตกลงไปในน้ำในฤดูหนาวที่หนาวเย็น และเธอก็รู้สึกหนาวไปหมด ความกลัวและความสิ้นหวัง แพร่กระจายออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจอย่างควบคุมไม่ได้ ไม่นานก็มีผู้หญิงสองคนเข้ามาปิดปากของนางหัวแล้วลากเธอออกไป นางหัวยังคงนิ่งเฉยเหมือนหุ่นเชิด แต่ดวงตาของเธอจับจ้องไปที่ซูชิงผิง ซึ่งเต็มไปด้วยความขุ่นเคืองในใจ ถ้าซูชิงผิงไม่บังคับเธอ แล้วเธอจะลงเอยในสถานการณ์เช่นนี้ได้อย่างไร แต่เธอไม่สามารถพูดอะไรได้ สำหรับนางหัวเธอไม่สามารถพูดอะไรได้ ในท้ายที่สุดเธอก็ทำได้เพียงหลับตาด้วยความสิ้นหวัง และปล่อยให้ผู้หญิงสองคนดึงเธอออกจากห้องโถงหลงอัน นางเจ้าขมวดคิ้วเล็กน้อย แต่เธอยังคงรู้สึกไม่มีความสุข เธอมักจะรู้สึกว่ามีคนอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมด เธอหรี่ตาและมองซูชิงผิงอย่างสงสัย ยิ่งเธอมองเธอมากเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งสงสัยมากขึ้นเท่านั้น หัวใจของซูชิงผิงกระวนกระวายใจ แม้ว่าเธอจะรู้ว่านางหัวจะไม่สารภาพถึงเธอ แต่เธอก็ยังคงไม่สามารถนั่งนิ่งได้ ตอนนี้นางเจ้ามองเธอแบบนี้ มันก็เหมือนกับหนามที่อยู่ด้านข้าง แต่เธอก็สงบลงอย่างรวดเร็ว เมื่อเธอคิดว่านางเจ้าทำได้เพียงสงสัยเท่านั้น และเธอก็ไม่สามารถทำอะไรได้หากไม่มีหลักฐาน แต่ฉันอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเสียดายเล็กน้อย ที่ตัวหมากรุกดีๆอย่างนางหัวนั้นไร้ประโยชน์แล้ว เดิมทีเธอคิดว่าหากเธอสามารถแต่งงานกับหนานกงชิงได้สำเร็จ เธออาจจะปล่อยให้นางหัวทำงานให้เธออย่างลับๆ เพื่อที่เธอจะได้ตั้งหลักในคฤหาสน์หนานกงเร็วขึ้น แต่ตอนนี้มันเป็นไปไม่ได้แล้ว หนานกงหลินก้าวไปข้างหน้าเพื่อแสดงความยินดี ขอแสดงความยินดีด้วย กับพี่หญิงใหญ่สำหรับการแก้ไขความอยุติธรรม หนานกงเฉิงมองอย่างสงบ ช่างน่าเสียใจจริงๆกับเหตุการณ์เช่นนี้ที่เกิดขึ้นในบ้าน นางซูเหลือบมองทุกคนอย่างแผ่วเบา เอาละตอนนี้ทุกอย่างกระจ่างแล้ว แยกย้ายกันไปเถอะ ฉันเหนื่อยแล้ว เธอขมวดคิ้วอย่างเหนื่อยหน่าย ค่ะท่านแม่ ท่านย่า ท่านป้า เมื่อทุกคนลานางซูทีละคนและเตรียมจะจากไป ทันใดนั้นสาวใช้ในชุดสีฟ้าก็เดินเข้ามาอย่างเร่งรีบ หลังจากคารวะแล้ว เธอก็รายงานอย่างกระตือรือร้น ลานเฉียนหยุนเพิ่งส่งคนมาบอกว่าคุณชายรองตื่นแล้ว แต่อาการของเขาไม่ดีขึ้น จากนั้นเขาก็พูดกับหนานกงเย่ว่า คุณหนูสาม นายหญิงรองขอให้คุณกลับเร็วๆ นางซูขมวดคิ้วด้วยแววตาที่เบื่อหน่ายและพูดอย่างเย็นชา ก็แค่กลัวนิดหน่อย ทำไมมันเป็นแบบนี้ ส่งคนไปตามหมอ ค่ะ หนานกงเย่เปิดประตูด้วยสีหน้ากังวลและพูดว่า ท่านย่าหลานสาวขอออกไปก่อน นางซูโบกมืออย่างไม่เป็นทางการ ไปเถอะ หนานกงเย่ทำความเคารพอีกครั้งแล้วรีบออกจากห้องโถงหรงอันอย่างรีบเร่ง แล้วมุ่งหน้าไปยังลานเฉียนหยุน ทันทีที่หนานกงเย่เข้าไปในประตู เธอก็ได้ยินเสียงนางหลินพูดอย่างเศร้า อาซิน น้ำเสียงของเธอบ่งบอกถึงความสิ้นหวัง หนานกงเย่ก้าวทีละสามก้าวแล้วรีบไปที่เตียงของหนานกงซิน หัวใจของเธอเหมือนถูกมีดบาด เธอเห็นพี่ชายนอนอยู่บนเตียงด้วยใบหน้าซีเซียว หนานกงเย่ก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วเพื่อจับชีพจรของหนานกงซิน และใบหน้าของเธอก็ทรุดลงทันที เธอดึงมือออกเพื่อตรวจชีพจรและถามอย่างเร่งด่วน แม่เกิดอะไรขึ้น ทำไมอาการของพี่ชายฉันแย่ลงเร็วขนาดนี้ อาเย่ อาซินตื่นได้ไม่นานหลังจากที่ลูกจากไป แต่อย่าเห็นจะดีกว่า พ่อของคุณตามหมอหลายคนมารักษา ไม่คิดว่าหลังจากกินยาต้มที่หมอสั่ง เมื่อถึงจุดนี้นางหลินก็น้ำตาไหล นานกงเย่หลับตาแล้วพูดกับสาวใช้ในห้องว่า พวกคุณออกไปก่อน ค่ะ สาวใช้ตอบและออกไป นานกงเย่หยิบกระเป๋าที่บรรจุเข็มเงินออกมาอีกครั้งแล้วพูดว่า ท่านแม่ให้ฉันปักเข็มให้พี่ชายของฉันหน่อย นางหลินมองดูหนานกงเย่ทั้งน้ำตา และกำลังจะพูดเพื่อห้ามเธอ แต่เมื่อเธอได้ยินสิ่งที่หนานกงเย่พูด ต่อจากนั้นเธอก็กลืนคำพูดของเธออีกครั้ง ท่านแม่อาการของพี่ชายฉันวิกฤตมาก ฉันอยากจะใช้วิธีการฝังเข็มฉุกเฉินที่เขียนไว้ในหนังสือทางการแพทย์ของคุณตา ซึ่งจะทำให้อาการของพี่ชายฉันคงที่อย่างแน่นอน ท่านแม่โปรดเชื่อฉันด้วย นางหลินมองดูหนานกงเย่ที่มีสายตามั่นใจ เธอพยักหน้าโดยไม่สมัครใจ อย่างไรก็ตามแพทย์จำนวนมากก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว ดังนั้นทำไมไม่ปล่อยให้อาเย่ลองดูล่ะ ในที่สุดหนานกงเย่ก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก เมื่อเห็นนางหลินเห็นด้วย เธอกลัวมากว่าแม่ของเธอจะคัดค้าน และชะลอการเจ็บป่วยของพี่ชายของเธอ โชคดีที่แม่ของเธอเห็นด้วย หนานกงเย่เปิดถุงเข็มเงิน หยิบเข็มออกมา และแทงจุดต่างๆอย่างชำนาญ ด้วยการเคลื่อนไหวที่ราบรื่นและสง่างาม นางหลินตกตะลึงเมื่อมองดู ตามด้วยความภาคภูมิใจที่ไม่สามารถควบคุมได้ นางหลินเกิดมาในตระกูลซิงหลิน และพ่อของเธออาจเรียกว่าเป็นหมอเทวดาในสมัยนั้น แน่นอนว่าเธอรู้ดีว่ามือของลูกสาวเธอนั้นพิเศษมาก ปรากฏว่าทักษะทางการแพทย์ของลูกสาวเธอเกินกว่าจินตนาการของเธอ แต่เธอไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องแปลก ในสายตาของเธอ พ่อของเธอสามารถสั่งจ่ายยาได้เมื่ออายุเจ็ดหรือแปดขวบ และพี่ชายของเธออ่านหนังสือทางการแพทย์หลายร้อยเล่มเมื่ออายุได้หกขวบ ลูกสาวเธอสืบทอดความสามารถทางการแพทย์ที่สูงมากของตระกูลหลิน เอาล่ะ ในเวลานี้หนานกงเย่ดึงเข็มสุดท้ายออกและจับชีพจรของหนานกงซินอีกครั้ง พร้อมรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าของเธอ พี่ชายพ้นอันตรายแล้ว สีหน้าของพี่ชายดีขึ้นมาก และเธอก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกมีความสุข นางหลินถามอย่างรวดเร็วว่า แล้วพี่ชายของคุณจะตื่นเมื่อไหร่ ท่านแม่ไม่ต้องห่วง ฉันจะรักษาพี่ชายให้ดีขึ้นให้ได้ หนานกงเย่สัญญาด้วยเสียงต่ำ สิ่งที่เธอหมายถึงคืออาการของหนานกงซิน อยู่ภายใต้การควบคุมเพียงชั่วคราวเท่านั้น และยังไม่หายขาด นางหลินอดไม่ได้ที่จะรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย แต่เมื่อคิดว่าลูกสาวของเธอเพิ่งพาลูกชายของเธอกลับมาจากนรก เธอก็อดไม่ได้ที่จะมั่นใจในทักษะทางการแพทย์ของลูกสาวและพูดว่า เอาล่ะ แม่เชื่อใจคุณ หนานกงเย่กำหมัดแน่นแล้วตัดสินใจ เธอต้องรักษาพี่ชายของเธอ ก่อนหน้านั้นเธอต้องเตรียมตัวก่อน